เนื่องในวันแห่งความรักนี้นะคะ อยากจะให้พี่ได้แชร์ประสบการณ์ความรักของพี่ที่มันช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่นะคะ ก่อนอื่นขอทราบอายุก่อนได้ไหมคะพี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ37ครับ
อายุ 47 ปี
ค่ะ เคยติดสารเสพติดชนิดไหนมาก่อนคะ
ก็ยาบ้าครับ
ค่ะ
สารเสพติดชนิดยาบ้าครับ
ใช้เวลาบำบัดมานานกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณ6 เดือนกว่าๆครับ
ทีนี้มาอยู่ที่บ้านปันรักนี่2 เดือนแล้ว
ขอให้พี่เล่าความรักที่ดีที่สุดในชีวิตของพี่ที่พี่เคยเจอมาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ความรักที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือพ่อแม่และครอบครัวและพี่สาวนะครับ เท่าที่ผ่านมาไม่เคยทำให้เขาได้มีความสุขเลยในชีวิตผมนะครับตั้งแต่ติดสารเสพติดมา แล้วเขาก็เสียใจมาโดยตลอด กระทั่งได้มาเข้ามาที่นี่ครับ แล้วก็ได้ทำให้เราได้คิดได้
อืม
และเปลี่ยนมุมความคิดอีกความคิดหนึ่ง และอยากให้เขาได้สบายใจมากครับ
ค่ะ
เขาก็คอยช่วยเหลือแล้วก็ ให้ความหวังเราตลอด
ก็คือพระคำของพระเจ้า มาขัดเกลาชีวิตของผม
ค่ะ
ที่จะ รู้สึกว่าได้รับพระคำนั้นปุ๊บ เราจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงครับ จากที่เราไม่เคยรักใครอ่ะ เมื่อก่อนนี้ เสพยาเสพติดเราจะ ติดกับมันแล้วก็สนุกไปวันๆจะไม่รู้จักว่า ภรรยาอยู่ที่ไหนครอบครัวอยู่ยังไง เราจะ ไปที่สารเสพติดตลอดพอมารู้จักพระเจ้าเรารู้สึกว่าความรักนั้นจะซ่านในตัวเราและจะคิดถึงครอบครัวตลอด แม้กระทั่งเวลานอน เพราะว่าผมอยู่จังหวัดยโสธร มันไกลกันนะ เราก็รู้สึกคิดถึงเขาอะ
ผมก็อยากจะทำให้เขาได้ รับสิ่งดีๆจากผมมั่งแล้วก็ ให้ตอบแทนพระคุณเขามั่งแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้จนที่ผมจะทำได้ เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของเขานะครับ
เปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ เมื่อก่อนนี้ผมรู้จักพระเจ้า ประมาณ20 ปีแต่ว่า ไม่ได้ ติดสนิทกับพระองค์ แต่พอมาอยู่ที่บ้านปันรักนี่ ทุกวันทุกเวลาจะมีพระคัมภีร์มาตลอด เราจะรู้จักถึงว่าพระเจ้าน่ะใครควรพระเจ้าธรรมปุ๊บ เราจะรู้จักถึงว่าพระเจ้ารักเรายังไงรักเรามากที่สุด ผมคิดว่าถ้าผมไม่รู้จักกับพระเจ้า ผมจะไม่มีความรักเกิดขึ้นในวันนี้ พระเจ้าบอกว่าให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง และก็รักพระองค์แบบสุดจิตสุดใจ ถ้าเรารักตัวเองได้ เราก็ต้องรักเพื่อนบ้านได้
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยแชร์ประสบการณ์ความรักที่ทำให้พี่รู้สึกต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสได้บอกรัก เลือกที่จะบอกรักใครทำไมและบอกว่าอะไรค่ะ
อันดับแรกครับ ผมจะบอกรักกับพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงรักเราทุกคนในโลก แล้วก็อันดับที่สองจะบอกรักกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียพ่อแม่ ว่าเรารักเขามากที่สุด
ก็อยากจะบอกรักคุณพ่อครับ เพราะก่อนหน้าที่จะมานี่ประมาณ2 เดือนเขาเพิ่งเสียไป ผมไม่ได้บอกรักแล้วก็ไม่ได้ให้ความอบอุ่นเขาดีเท่าไหร่ เพราะติดยาเสพติดนะครับ อยากบอกว่ารักเขาเสียใจครับ
ค่ะ ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ความรักให้เราฟังนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ